สติ เช่นนั้นเองนะครับสติเช่นนั้นเอง สติก็เป็นนิสัยชนิดหนึ่งนะครับที่ เกิดขึ้น เป็นกุศลบ้างนำระลึกเป็นมิจฉาสติบ้างเป็นสัมมาสติบ้าง แต่ความ เป็นปุถุชนนี่การระลึก ของสติเนี่ยจะเป็น อกุศล นะครับเป็นส่วนมาก อริยเจ้านี่ก็จะเป็นกุศลเป็นส่วนมาก แต่สติก็จะเป็นเช่นนั้นเองนะครับไม่ใช่ตัวเราของเราไม่ใช่ตัวตนของตน สติก็ไม่เที่ยงนะครับสติก็เป็นทุกข์สติก็เป็นอนัตตา สติระลึก มีหน้าที่เยอะนะครับระลึกไปในกายเวทนาจิตธรรม สติก็เลยเป็นเช่นนั้นเองไม่มีเจ้าของนะครับไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา ไม่ว่าเราจะฝึกสติ นะครับจะเก่งปานใดฉลาดเฉลียว ปานใดก็ตามจะฝึกได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติก็ตามเนี่ยสติก็เกิดดับนะครับสติก็เป็นเช่นนั้นเอง นะครับการที่เราไม่ยึดกับสตินะครับ เราก็จะไม่ทุกข์เพราะสติเพราะสติคนเรานี่บางทีก็ เร็วบางทีก็ช้าบางทีก็ ยาวบางทีก็สั้นบางทีก็มากบางทีก็น้อยบางทีก็แวบเดียวฉะนั้นการที่เราเข้าใจเรื่องสติ ก็จะทำให้เรานั้น เห็นว่าสติเป็นเช่นนั้นเอง ทำให้คนที่สติแตกสติเสียเสียสติสติไม่ดีสติขาด สติวิปลาสหรือว่าสติดี สติตั้งมั่นสติอุเบกขาสติสงบบริสุทธิ์ก็ตามมันก็เกิดดับเกิดแล้วดับแล้วหมด ฉะนั้นการที่เราเห็นว่าสติเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยทำให้เราไม่หลงสตินะครับไม่หลงสติ ไม่ยึดสติแล้วก็ไม่ไปกังวลเรื่องสติมากเกินไป เพราะว่าสติบางครั้งก็ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าสติมีกิจธุระเยอะมีการงานเยอะจะต้องระลึก ไปในกายเวทจิตธรรมแต่ละขณะ กำลังสติก็อ่อนนะครับใช้มากก็มันจะอ่อนมันจะหมดเหมือนแบตเตอรี่ ฉะนั้นการที่เรา เห็นว่าสติเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยทำให้เรา ไม่ห่วงเรื่องสติไม่กังวลเรื่องสติมากเกินไป ทำให้เราไม่เคร่งเครียดกับสติไม่เคร่งครัดกับสติหรือว่าจริงจังกับสติมากเกินไป จนเป็นทุกข์ ฉะนั้นการที่เรา เห็นว่าสติเช่นนั้นเองนะครับมันก็เลย ผ่อนคลายมันก็เลยว่างโล่งโปร่ง นะครับเพราะว่าไม่ได้ยึดติดสติ ไม่ได้ยึดถือในสตินะครับก็ไม่ได้ยึดมั่นในสติ เกิดก็เกิดดับก็ดับมีก็มีไม่มีก็ไม่มีหมดก็หมดนะครับก็ เบานะโล่งโปร่งสบาย ไม่สำคัญมั่นหมายสติว่าเป็นเราของเราตัวตนของเรา หรือว่าสติของใครนะครับเพราะทุกอย่างมัน ผิดเพี้ยนผิดพลาด นะได้แต่เวลา แต่ก็การประคับประคองกับสติการฝึกสติก็ดีการใช้สติในชีวิตประจำวันก็ดีเนี่ย ทุกกิจทุกการที่เรากิจธุระกิจวัตรกิจการกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ใช้สติ แต่บางสติมันก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็เลยไม่แปลก ที่เราก็ต้องเห็นสติว่าเป็นเช่นนั้นเอง สติของเด็กแต่ละเพศแต่ละวัยผู้ใหญ่หนุ่มสาวเฒ่าแก่ คนที่เรียนที่สอนคนที่ทำงานคนที่ใช้ชีวิตขับรถขับเรือยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำ ซึ่งแล้วแต่เหตุปัจจัย แต่เราก็ต้องเห็นว่าสติเป็นเช่นนั้นเองทำให้เรานั้นไม่เสียสติ นะครับไม่เสียสติไม่ประชดสติหรือว่าไม่ทำลายสติตัวเองและผู้อื่น ด้วยสิ่งเสพติดด้วยของมึนเมา หรือว่าใช้สติเกินเหตุเหมือนขับรถมากเกินไปนานเกินไป หรือว่าใช้สติในการกำหนดเพ่งพิจารณาระลึกเยอะเกินไปนะครับสติก็จะล้าได้ ฉะนั้นการใช้สติแต่พอดีพอเหมาะพอควรนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นผ่อนคลาย ทำให้เรานั้นไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยกับการมีสติไม่เหนื่อยกับการใช้สติ เพราะว่าสตินั้นมัน มีอยู่จำกัด นะครับในแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้น มันไม่สามารถที่จะทำทุก กิจกรรมทุกกิริยากรรมหรือว่ากิริยากิเลสหรือวิบากได้ตลอดฉะนั้นการอาศัยสติ นะครับก็ต้องรู้ว่าสติเป็นเช่นนั้นเองก็จะรู้กาลเทศะพอประมาณในการใช้สติ นะครับก็สงบสติอารมณ์บ้างทำความสงบบ้างเฉยบ้างหยุดบ้างนิ่งบ้างปล่อยวางบ้าง ถ้าหากเราเอาแต่ดูแต่ฟังดมกลิ่นสัมผัสมากเกินไปสติก็แตกเสียสติสติก็อ่อนสติก็ไม่พอ ฉะนั้นการที่เรา เห็นว่าสติเป็นเช่นนั้นเนี่ยทำให้เราไม่ยึดติดในสติเหมือนเราใช้เงินละมากเกินก็ไม่พอ